สวัสดีครับ สิบนาทีก่อนจะเที่ยงคืนมีคนมาดูไหม สักหน่อยก่อนที่จะไปอาบน้ำนอน <laughs> ก่อนที่จะ กลับสู่ร่าง สาวน้อย น้อง น้องสาวน้อยคนธรรมดา ก่อนที่น้องเมดจะหายไปนะคะ สักนิด ทำไมวันนี้หนูไม่เอาลิปอันนี้ไปที่งานกันนะ มันดูเข้ากับ ลุคมากกว่า สวัสดีครับทุกคนวันนี้สมัยเป็นน้องเมดขอโชว์ออฟฟิศ จ้านา ฟินมาก ทุกคนฟินไหม นี่ โชว์ ชุบ จ้าดา น่ารักไหม หนูมาไลฟ์ก่อนที่จะ ถอดชุดนี้ออก ไปอาบน้ำทุกคน สวัสดีครับ คืออยากจะมาขอบคุณทุกคนนะวันนี้ที่มาหากัน พรุ่งนี้ใส่ชุดนี้ไหม จริงๆแล้วหนูจะใส่พรุ่งนี้เราจะใส่เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปเอาชุดพรุ่งนี้มาให้ดูดีกว่า แต่ว่าคือคุยกันว่าพรุ่งนี้ที่บูธ Holiday จะมี photo booth ใช่ไหมคะ แล้วแบบก็แอบ เออลองคิดกันดูว่าเออจะมีแฟนคลับที่อยากแบบถ่าย photo booth กับชุด maid ไหม ก็เลย จะเอาชุดนี้แบบไปเผื่อด้วยค่ะ แบบไปเผื่อเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอาจจะต้องแบบ มีการ top up อะไรอย่างนี้นะ ถ้าให้แบบไปเปลี่ยนชุด เพราะว่าพรุ่งนี้จะใส่ชุดนี้ค่ะ นี่ เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นอันนี้ แล้วก็เป็นกระโปรงลายสก๊อตแบบ เหมือนตรงปกตรงนี้ นานา เจ้าเงี้ยว ประมาณนั้นครับทุกคน คุณเมดน่ารักไปไหน <laughs> น่ารักไปงาน Kangaroo Village ครับ พรุ่งนี้ประมูลแคนวาสใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ พรุ่งนี้มีใครมาบ้าง คือพูดถึงเรื่อง เราจะมีเวลาเปลี่ยนชุดใช่ไหม ก็มีค่ะ ถ้าทุกคนแบบ ยอม top up นะ <laughs> อันนี้อาจจะต้องคุยกันอีกที แล้วก็อาจจะแบบ เอ้ย ถ้ามีหลายคนอยากถ่ายอะไรอย่างนี้ด้วย ก็จะไปเปลี่ยนให้นะคะ จะพยายามหาเวลา ฮัลโหล กำลังขับรถกลับบ้านเลยงับ เอ้ย ยังไม่ถึงบ้านหรอ กลับดีๆนะจ๊ะ สาวน้อยได้ดอกไม้หรือยังครับ ยังครับ แต่สาวน้อยบอกพี่ เอ อาร์ ไปแล้วว่าฝากให้พี่ทีมงานเอามาให้ที่บูธหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้คือได้รับสารแล้วว่าเอ้ยดอกไม้อยู่ที่ไหน แต่มันไม่มีเวลาเดินไปเอาเลยทุกคน ก็เลยยังไม่ได้ไปถ่ายรูปกับดอกไม้มานะคะ ขอโทษจริงๆ แต่ว่าพี่ทีมงานอะ คือเขามีรูปให้นะว่ามันอยู่ตรงไหน แต่คือหนูไม่มีเวลาเดินไปหาไปตรงนั้นเลย ขอโทษจริงๆนะคะ พรุ่งนี้ไม่พลาดแน่นอนน้องจะต้องกลับมาที่บ้านนะคะ ช่อดอกไม้ที่ทุกคนอุตส่าห์ซื้อให้ ขอบคุณนะคะ เอ้ย ขอบคุณสำหรับแผ่นซีดีค่ะ เย้ มีคนถามใช่ไหมว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้สาวน้อย เอ้ย ประมูลแคนวาสใช่ไหมทุกคน คือวันนี้เป็นการประมูลครั้งแรกที่บูธฮอลิเดย์เป็นของส่วนตัวใช่ไหมคะ พรุ่งนี้รอไปถ่ายกับสาวญี่ปุ่นครับ โอเค ได้เลย นี่ชุดนี้ พร้อมแล้ว ไปยืมเพื่อนมา <laughs> ไม่เคยใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นเลยอะ จะเป็นครั้งแรก โอเค เล่าต่อ ก็คืออยากบอกว่าแบบ ด้วยความที่วันนี้เป็นแบบประมูลครั้งแรกที่เป็นของส่วนตัวใช่ไหมคะ เป็นเสื้อของหนูเนาะ แล้วก็แบบ photo set อะไรอย่างนี้ คืออยากบอกความรู้สึกตัวเอง คือรู้สึกแปลกมาก เพราะว่า มันเป็นครั้งแรกอะทุกคน แล้วก็จะว่ายังไงดี คือตอน ตอนที่ ต้องบิวเพื่อน เอ้ย เราก็รู้สึกว่า เอ้ย โอเค บิวอะไปเลยเพื่อนๆ อะไรประมาณนั้น แต่ว่าพอเป็นของตัวเองอะ ก็รู้สึกแบบแปลกมาก รู้สึกแบบไม่เคย ทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่าเงินมันก็หายากใช่ไหมล่ะ หนูอะ <laughs> หนูก็เลยแบบ เรียกว่าไง รู้สึก เกรงใจ แต่ว่าก็ ก็อยากได้เยอะๆนะ แบบมันก็ดีกับ บูธเราใช่ไหม แต่มันก็รู้สึกแบบแปลกมาก เพราะว่าทุกคนเอาไงดี แบบ แบบ <laughs> จะพูดยังไงดี คือ คือเงินมันหายากอะทุกคน <laughs> หนูเข้าใจมากๆ แล้วหนูก็ เอาเป็นว่าอ่ะพูดให้เข้าใจง่าย คือเดือนนี้หนูยังติดตังค์แม่อยู่ ห้าสิบ ticket อยู่เลยทุกคน หนูยังไม่ได้คืนตังค์แม่เลย จริงๆแล้วหนูน่ะต้องคืนตังค์แม่ประมาณ เจ็ดสิบ ticket ด้วย อืม นั่นแหละฮะ <laughs> คือจริงๆขอตังค์แม่เดือนที่แล้วใช้ตังค์ไม่พอ ห้าสิบ ticket แล้ว <laughs> ก็อีกสองทิกอีกยี่สิบ ticket คือค่าอุปกรณ์ทำขนม <laughs> ที่เบิกแม่มาก่อนด้วย รวมแล้วเป็น เจ็ดสิบ ticket ที่ต้องคืนแม่นะคะ จริงๆต้องคืนแต่เดือนนี้แล้ว แต่ว่าเดือนนี้ก็ไม่มีให้คืนแล้วนะคะ ก็ต้องเดี๋ยวจะไปคืนแม่งานหน้า เอ้ยเดือนหน้านะคะ มีคืนแม่แน่นอน เจ็ดพัน เลยเหรอนี่ จริงๆมันไม่ถึง ไม่ถึง เจ็ดพัน ทุกคน แต่ก็อยากเออคืนแม่เป็นกลมๆ เป็นกลมๆไป ละลายซับช่วงโบนัสออกไง ใช่คือแบบเดือนนี้หนูทำอะไรตามใจตัวเองเยอะมากทุกคน หนูแบบ กิน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องกินแบบ ไปเที่ยวกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย ก็จะแบบไม่งก คือปกติเราก็จะแบบดู <laughs> เมนูที่ราคาดูแบบโอเค แบบย่อมเยาที่สุด อะไรอย่างงี้ บางทีถ้าเป็นร้านแกมๆนึกออกปะ แต่ว่า เออ เดือนนี้แบบ เอ้ย ให้รางวัลตัวเอง อยากกินอันไหนก็เลือกอันนั้นไปเลย ดีกว่าสั่งอันที่ เอ้ย มันถูกสุดแต่เราไม่ได้อยากกินขนาดนั้น อะไรประมาณนั้น นึกออกปะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยประมาณนี้ อีอี ก็เลยติดตังแม่ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบ รู้สึก <laughs> รู้สึกแปลกๆกับการประมูลนิดนึง แต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆ จบที่กี่ ticket ที่ สามหกห้า ticket ค่ะ <laughs> เพราะว่าพี่น้ำมนต์บอกว่าสาวน้อยเป็นเซมสามหกห้า เดี๋ยวนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆอีกครั้งหนึ่ง คือสาวน้อยแบบ นั่นแหละ คือขอตังค์แม่สิบ ticket ยัง ยัง ยังเกรงใจแม่เลยนึกออกป่ะ แล้วแบบอันนี้คืออะไร สามร้อยหกสิบห้า ticket อะ มันแบบ <laughs> รู้สึกว่ามันเยอะมากๆเลย ประมาณนั้นค่ะ คือ ปกติเวลาขอตังค์แม่ ก็จะขอเพิ่มทีละสิบ ticket แล้วบางครั้งแม่ก็ให้แบบยี่สิบ ticket บ้างอะไรเงี้ย ก็จะแบบ อย่างนี้แล้วทุกคนนึกออกปะ นั่นแหละ <laughs> ให้โบนัสคุณแม่ในอนาคตหนึ่งร้อย ticket ให้โบนัสคุณแม่ในอนาคต หนึ่งพัน ticket ค่ะ เพราะสาวน้อยจะเป็นเศรษฐีค่ะ แต่ตอนนี้ยัง <laughs> ตอนนี้มีความฝันที่จะเป็นเศรษฐีค่ะ <laughs> ทางนี้ ticket ไหลมากวันนี้ เฮ้ย ขอบคุณนะคะที่มาเล่นกัน จะบอกว่าหนู enjoy มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ การออกไปขายการ์ดสุ่ม <laughs> การ์ดสุ่ม แล้วก็ขาย lucky card ใช่ไหม คือจริงๆชอบอันนี้ที่สุดเลย เพราะว่ารู้สึกว่า เออ ทุกคนดู enjoy กับการ entertain เอ้ย ของพี่จิว ของแบบ เพื่อนๆ อะไรอย่างเงี้ย แบบรู้สึกว่าทุกคนแบบ enjoy ไปด้วยกัน แล้วก็ตอนประกาศก็ประกาศ lucky card ก็ชอบเหมือนกัน lucky number รู้สึกมันสนุกดี แล้วก็กิจกรรมวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหนู enjoy มาก จริงๆอยากเล่นกับทุกคนอีกเยอะๆนะคะ อยากคุยด้วยกันอีกเยอะๆแบบ วาดรูปจะไปพัฒนาฝีมือ วันนี้วาดสวยที่สุดคือใบสุดท้ายที่ได้วาด เพราะว่าแบบได้วอร์มมือมาแล้ว ขออภัยจริงๆนะคะ ถ้าใครได้รับการ์ดที่หน้าตาแปลกประหลาดไปแบบด้วยฝีมือศิลปะเด็กอนุบาลของหนู <laughs> ขอโทษจริงๆ จะพัฒนาฝีมือในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ มาถ่าย photo booth กันเยอะๆนะคะ มีแค่วันพรุ่งนี้วันเดียวด้วย อย่างที่บอกว่าจะเป็นชุดนักเรียน ขอโชว์ให้ดูอีกหนึ่งครั้ง ชุดนักเรียนญี่ปุ่นอันนี้ไม่เคยใส่เลย ครั้งแรก first time ฮาจิเมเตะ โนะ ชุดเครื่องแบบคืออะไรนะ ฟุกุ เซฟุกุ 日本学生の制服。เฮ้ นะครับ ได้กินของอร่อยยังวันนี้ วันนี้ <laughs> หนู หนูอ่ะ กินไปเยอะมากเมื่อวาน วันนี้หนูเลย ตั้งใจกับตัวเองตอนแรกว่าจะไม่กินอะไรนอกจากน้ำกับเวย์โปรตีน ตอนแรกคือตอนเช้าอะซื้อเวย์โปรตีนสามขวด เพราะจะกินเป็นสามมื้อ <laughs> เพราะวันก่อนหน้าทุกคนเมื่อวานอะหนูกินข้าวเยอะมากแบบหนูกินข้าวสี่มื้อ แล้วหนูแบบแน่นท้องหนูรู้สึกว่า หนูรู้สึกว่าท้องหนูทำงานหนักในการย่อยมากเกินไป คือหนูเป็นอะไรไม่รู้ อาจจะเพราะเป็นเมน ก็เลยแบบกินแบบอิ่มแล้วก็ยังกินเข้าไปอีกอะไรแบบเนี้ย แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้แล้วมันแบบมันแน่นอะมันรู้สึกแบบไม่สบายตัว ปวดท้องด้วย สรุปสนอยได้กินน้ำเงี้ยวยัง ยังค่ะ ยังเลย พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว <laughs> อยากกินน้ำเงี้ยว แต่ว่า นั่นแหละค่ะทุกคน ถ้า ถ้าโชคดี สมมติ มีคนส่งน้ำเงี้ยวให้กินก็โชคดี แต่ว่าถ้าโชคดี น้อยกว่านั้นนิดนึงก็จะ เอ้ย แต่ก็โชคดีอยู่ที่ถ้าได้กินแบบ ถ้าน้องปิดบูธแล้วน้ำเงี้ยวยังไม่หมดเหลือก้นหม้อก็จะไปขอ ขอพี่ลองชิมหน่อยนะ พี่อยากชิมน้ำเงี้ยวมาก ไม่ได้กินเลยตั้งแต่กลับมาจากเชียงรายตั้งสองเดือนที่แล้วเนี่ย พรุ่งนี้กลับมากินเยอะๆวันสุดท้ายแล้ว <laughs> ไม่ดีกว่า <laughs> เพราะว่าตอนแน่นท้องรู้สึกแบบ ทรมานนิดนึง สรุปพี่ได้การ์ดเดี่ยวมาหนึ่ง คนทั่วน้อยกว่า เอส เอส อาร์ อีกฮะจริงเหรอ ตายแล้วพรุ่งนี้จะใส่การ์ดไปให้หมดเลยทุกคน อ๋อ แต่ว่าการ์ดเดี่ยวอ่ะ คือทำมาน้อยกว่าการ์ดรวมค่ะ เออ ขอโทษนะแบบ เดี๋ยวเราจะใส่ไปให้หมดเลย พรุ่งนี้มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่นะคะทุกคน เฮ้ย ขออ่านคามิเซเว่นก่อน ก่อนที่จะเที่ยงคืน ขอบคุณนะคะ พี่โยชิอิอินะคะ พี่สาวน้อยรักสาวแว่น แล้วก็พี่หมอบอลลี่ลอลิงนะคะ แล้วก็พี่มัมหมีชิคาวะ และพี่เอเอเอ เอเอเอ นะคะ และพี่วัฟเฟิลพัฟขอบคุณนะคะ แล้วก็พี่คุโรดาค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ดีใจมากๆ คือขอแบบว่าพูดแบบคุยกับทุกคนต่ออีกสักแป๊บหนึ่งได้ไหม เพราะว่า เฮ้ย อะไรรีวิว เอลที ครับ น่ารัก วันนี้พี่เอลสอนหนูเต้น baby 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 ด้วย เดี๋ยวหนูจะลงคลิปให้ทุกคนดูนะ ผมไม่ลองเพราะผมจำเนื้อไม่ได้ <laughs> ผมยังร้องไม่เป็น ชอบพี่เอลเหรอ อ้าว ใช่สิ ก็พี่เอลน่ารักไง อะไรล่ะ <laughs> จนก่อนพี่ป๊อปจะมาค่อยลงไลฟ์แฮ่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันเหลือได้ไม่เกินสิบห้านาทีใช่ไหมไม่ถึงไม่ถึงสิบห้านาทีแน่นอน ทำไมวันนี้น่ารักจังครับ ขอยกความดีความชอบให้ชุดครับกับเครื่องหัว อุ้ยแล้วก็ชมตัวเองนิดนึงที่รอนผมสวยวันนี้ แล้วก็เซ็ตหน้าม้าด้วยทุกคน รู้ป่ะหนูอะเซ็ตหน้าม้าอยู่ประมาณยี่สิบนาที คือ <laughs> คือหนีบไปหลายรอบมาก เพราะว่ามันแบบไม่เป็นใจสักที อาจจะเพราะว่ามันยาวไปด้วยมั้ง มันไม่ค่อยเท่ากัน เดี๋ยวหนูต้องไปเล็มก่อน พรุ่งนี้จะได้หน้าม้าเป๊ะกว่านี้ Yes, yes, yes. <laughs> Yesterday I'm watching you at first performance. Really? Yay! I dance Psycho Gayo. I really like Psycho Gayo. It's really fun. Psycho Gayo. Oh yeah yeah. Photo booth ต้องไปตามเวลาไหมครับ หรือไปตอนไหนก็ได้ จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมาตามเวลาค่ะ แต่ว่าก็ถ้าสมมติช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตู้ว่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็ว่างอยู่ด้วย ทุกคนก็สามารถเข้ามาได้ เข้ามาแบบถ่ายได้เหมือนกัน อืม ถ้ามาตามเวลาได้ก็ดีค่ะ แต่ว่าถ้ามานอกรอบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน ก็คือ ได้เลย วันนี้แพ้สาวน้อยชุดนี้มาก ticket ไหลมาก <laughs> จริงเหรอ นี่ โชว์ชุดอีกครั้ง fit check คือ บอกอีกทีนะคะ เผื่อใครเพิ่งเข้ามา สาวน้อยจะเอาชุดนี้ไปพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เผื่อ photo booth แบบ ถ้าใครอยากถ่ายกับชุดนี้เยอะก็จะไปเปลี่ยนให้นะคะ หรือว่าถ้าใครใจดี top up ให้ก็จะไปเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ประมาณนั้น พรุ่งนี้มัมหมี่พร้อมเจอหนูเลยลูก โอเคฮะ เราจะมัมหมี่ด้วยเช่นกัน ตัดหน้าม้าในไลฟ์อีกก็ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ไม่มีกรรไกรที่คม แต่พรุ่งนี้จะหน้าม้าเป๊ะแน่นอน Wait a second, please give me a time to screenshot you. Okay, okay. One, two, three. いち、に、さん。อุ้ยขอจับ เฮ้ย คือคิดไอชุดนี้มันเข้ากับคิโนโยริมากทุกคน อ่ะ ขอเต้นในไลฟ์ก่อนหนึ่งที คือ เกือบได้เต้น one shot แล้ว แต่ว่าตอนนั้นแหละ เฮ้ย เปลี่ยนไปเต้นมาซากะแทน เพราะฉะนั้นจะลองเต้นคิโนโยริกับชุดนี้ดูนะคะ คือถูกต้องอะเบล คือสีมันแบบคล้ายๆชุดซิม โอเค คิโนโยริもっと好きชอบมากขึ้นทุกที ยิ่งกว่าเมื่อวานเคยคิดแค่เพื่อนกัน วันนั้นสบายใจ ตอนนี้ให้ย้อนไปวันนั้นไม่ได้อีกแล้ว สมมติว่าหัวใจ เธอนั้นมีใคร ถ้าเธอมีฉันควรทำฉันได้ <laughs> ฉันไว้มาวุ่นวายรับรู้ถึงความเจ็บที่ตรงอกข้างซ้าย สุกี้สุกี้เต ฟิน คือชอบมากกระโปรงมันดึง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 สุดๆทำไมนะทำไมเป็นฉันนี่มัน <laughs> คือสุ่มแบบใหญ่มากทุกคน แบบกระโปรงสุ่มอ่ะ มันแบบ บานได้พองมาก <laughs> ชุดเด้งดึงกระโปรงเด้งดึงสุดๆ เอวน้อยดีวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ สาวเอวครับ ผมไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> ผมกำลังอ่าน อันนี้ย้อนหลัง ได้การ์ดรูปคู่สาวน้อยเกือบทุกคนเบย เฮ้ย เยี่ยมมาก อันนี้มาก โชคดี โชคดี จะเมะให้ได้ ใช่ ถูกต้อง พี่เอลเป็นสาวหวาน ใช่แล้ว ถูกต้อง กระโปรงติดสปริง <laughs> คนที่ชอบชุดตัวเองวันนี้ที่สุดถูกต้อง อ่ะ พูดคำว่าถูกต้องกี่รอบแล้วล่ะ แต่มันใช่แล้วทุกคน หนูชอบชุดวันนี้มากเลย ดีใจที่ตัดสินใจเช่าชุดนี้มานะคะ เกือบไม่ได้เช่าแล้ว ขอบคุณโชคชะตาที่ชุดที่สั่งซื้อตอนแรกมาส่งไม่ทันทำให้ได้เช่าชุดนี้ ทำให้ ได้ ใส่ชุด เบลอุสแบบนี้ ผมชอบมากเลย นี่เป็นปกอย่างนี้นะทุกคนคือ อันนี้มันแยกกันด้วยแบบ <laughs> มันไม่ได้เป็นแบบติดกับชุดอะ มันเป็นแยกชิ้นส่วน แล้วก็ลีลา ไม่ยอมไปอาบน้ำสักที มีอะไรอีกที่ผมลืมพูดไปขอนึกก่อน อืม มีไหม มีกิจกรรมไหนที่ทุกคนชอบเป็นพิเศษไหมคะ ขอ feedback นิดนึงได้ไหม เออ เผื่อแบบไปปรับกับกิจกรรมพรุ่งนี้ หรือว่ามีอะไรติดขัดไหมคะ แนะนำได้นะ photo booth ชุดนี้กี่ ticket ครับ คือ photo booth เราคิดกี่ ticket นะคะแป๊บนึงลืม ที่เราตั้งไว้ ทุกคนหนูลืมอ่ะ หนูจำไม่ได้ ว่าตั้งราคาของ ตั้งราคาของอันนี้กี่ ticket คนดูใบเมนูให้หนูหน่อย แต่ว่าถ้าแบบชุดนี้ใช่ไหม ก็แบบต้องวิ่งไปเปลี่ยนทุกคน เพราะฉะนั้นก็อาจจะค่ะ top up อ๋อ photo booth ยี่สิบห้า photo booth ยี่สิบห้า คิดว่าถ้าต้องวิ่งไปเปลี่ยนชุดนี้อาจจะต้องแบบเพิ่ม อาจจะต้องเพิ่มประมาณสิบห้าครับ เพราะว่า <laughs> ต้องต้องไปเปลี่ยนชุด แต่ว่าอันนี้ขอไปปรึกษาพี่ๆอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่เคาะนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันหน้าบูธก็ได้ทุกคน เพราะว่า เออจะได้ปรึกษาพี่ๆ เออ อันนี้ยังไม่ได้ คือเราคุยกันว่า เออ ให้เปลี่ยนเป็นชุด maid ด้วยได้ไหม แบบเป็นไอเดีย แบบคุยกันเรื่องไอเดีย อืม ก็แล้วพี่น้องก็บอกว่า เอ้ย แต่สาวน้อยเช่าเช่าชุดมานี่ แบบ จะแบบไม่มีชุดนี้ในวันอาทิตย์หรือเปล่า แต่สาวน้อยบอก อ๋อมี เพราะว่าสาวน้อยเช่ามาเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวส่งคืนเขาวันจันทร์ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาไปได้นะคะพรุ่งนี้ โซเรเทเพราะฉะนั้นถ้าอยากใส่กับชุดนี้นะคะ ก็ top up นะ เดี๋ยวลองไปถามพี่ๆก่อนว่า top up สิบห้า ticket โอเคไหม รอบเก็บตกตอนเย็นไหม เดี๋ยวลองดูนะคะ ทุกคนมาอยู่ที่หน้าบูธ ถ้าไม่ไปบูธอื่นก็จะไม่พลาดนะคะ ถ้าอยู่แต่หน้าบูธหนูก็ไม่พลาดแน่นอน สำหรับ information ต่างๆ หรือว่าเดินเข้ามาถามก็ได้นะ เดินเข้ามาถามที่หน้าบูธได้เลยตอนที่ทุกคนสะดวกお疲れ様でした。はい。ありがとうございます。みんなも私に、私に来てくれて本当に嬉しいです。嬉しかったです。ขอบคุณทุกคนมาก ดีใจมากที่ทุกคนมาหากันวันนี้ฮะ ไม่ไปหรอก มีแค่สาวน้อยคนเดียว <laughs> อยู่แต่บูธหนูเลยนี่ไม่ได้แวะบูธอื่นเลย โอ้เยี่ยมเลย นี่นะคะทุกคนตัวอย่างที่ดี <laughs> สาวน้อยโนเมโดะかかเมโดะかわいすぎる。やったー。今日は成功、成功しました。วันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว คือจำคำศัพท์ถูกไหมอะ วันนี้หนูประสบความสำเร็จแล้วทุกคนชมเยอะขนาดนี้ คุ้มค่าแล้วที่เช่าชุดมา พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรอ่ะพี่เพิ่งเข้ามาใช่ไหมล่ะ ให้ดูอีกทีก็ได้ชุดนี้ค่ะเป็นชุดเมดแล้วก็กระโปรงเป็นลายสกอตแบบนี้ ใส่เครื่องหัวอะไรดีอ่ะปกติเขาแต่นักเรียนต้องไม่มีเครื่องหัวปะ <laughs> หรือใส่หูแมวเดี๋ยวไปหากันนะ วันนี้เจอพี่ป๊อปแล้วหรือยังเจอครับเจอเจอตอนพี่ป๊อปมาไลฟ์ ไอ จี TikTok แล้วก็ได้โปรโมทบูธไปด้วย ไปเลยเห็นพี่ป๊อปได้กินน้ำเงี้ยวแล้ว <laughs> เห็น story แล้วอิจฉา วารากิฟุโรจูเซยง อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตจะได้จับ คงจะจีจิตข้างในหวั่นไหวในใจละสิเอออยากจะรู้ว่าคนที่แข็งแรงจะอบอุ่นไหมผู้ชายที่กล้ามโตที่ตัวใหญ่ จะทำให้ใจมันเต้นจังจังอยากร้องดังๆเพราะกล้ามเธอดูเซ็กซี่ไม่เบา ถือกระเป๋าให้หน่อยนะ จุ๊บ เขาให้ร้องวาลูกี้ คืออ๋อนี่ไงอันนี้ที่ลืมบอกก็คือมี one shot ด้วยนะทุกคนคือทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้ใช่ไหมว่าสามารถถ่ายวิดีโอ one shot กับ two shot ได้ด้วยการ top up กิจกรรมวาดรูปหรือว่ากิจกรรม paint paint กระป๋องคุกกี้วันนี้ใช่ไหมซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเขียนจดหมาย นั่นแหละฮะคือสามารถ top up แล้วก็เพิ่มแบบถ่ายคลิป one shot แบบทุกคนอยากให้หนูเต้น TikTok เพลงอะไรอะไรอย่างนี้หรือว่าเพลง บี เอ็น เค เพลงอะไรก็ให้ถ่ายได้นะคะ แล้วก็ two shot ด้วยถ้า two shot ถ้า one shot กับเซลฟี่เนี่ยจะ top up สิบสอง ticket แล้วก็ถ้า two shot จะเป็น top up ยี่สิบห้า ticket request เพลงได้เลยพร้อมเต้นมากวันนี้เต้นไปแค่สองเพลง ก็คือ Musicky กับ กับมาสกาโน Confession เองแล้วก็มีคอนเทนต์ TikTok หนึ่งอันที่ได้เต้นไป เออคิดว่าทุกคนน่าจะไม่ค่อยรู้ก็เลยพูดอีกครั้งก่อนที่จะไปนะคะโอเคตอนนี้เที่ยงคืนสิบเอ็ดแล้ว Lucky Number ของสาวเดือนสิบเอ็ดก็ต้องขอ Good Night ทุกคนไปก่อนในวันนี้นะคะ เครื่องหัวเป็นโบไหลอันแบบ Color Con Wing ไหม หมายถึงชุดนักเรียนเหรอเดี๋ยวลองไปหาเครื่องหัวดูกันนะว่าลองใส่แล้วอันไหนเข้านะคะ อยากถ่าย group shot gen ห้าจังเฮ้ย คุณพี่รู้ไหมมันมีแพ็กเกจที่จะได้ถ่าย group shot นะคะนั่นก็คือการ เหมา อันนี้ Lucky Card หรือเหมา เหมาอันนี้ การ์ดเซลฟี่สองต่อสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ticket นะคะ คือสามารถได้ถ่าย group shot กับ Gen ห้าแบบไม่ต้องลุ้นเลย แล้วก็ได้เชกิด้วยนะคะ แล้วก็จะได้การ์ดเซลฟี่ครบทุกอันเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าอันของ Gen ห้านะคะ คือได้ครบหมดเลยทุกแบบ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค สุดท้ายแล้ว จบแล้ว บ๊ายบายทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ นอนเยอะๆนะ อย่าลืมเติมพลังมาเล่นกัน สาวน้อยจะรอทุกคนที่บูธนะ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากเลยวันนี้ Good night นะคะ โอยาสึมินะไซ หุยขนตากระเดิด โอยาสึมิ <laughs> บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ